วันนี้เรามาเปิดกล่องรองเท้าคู่นี้ไปด้วยกันนะครับ Adidas Adizero takumi Sen 8 ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้จะเอารองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas Adizero takumi Sen 8 สมาชิกใหม่ของบ้านกล่องรองเท้าด้านหลังนะครับ มาเปิดกล่องรองเท้า มาเปิดกล่องให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนได้เห็นในช่องอื่นไปบ้างแล้ว แต่วันนี้จะเอามาให้ดูว่าสมาชิกใหม่ของที่บ้านคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะซื้อกล่องรองเท้า Keep Inbox เนี่ยสามารถ add ไลน์ด้านหน้าจอนะครับแล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก tonixtv เนี่ยจะได้รับราคาพิเศษนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเปิดกล่องรองเท้าคู่นี้ไปด้วยกันเลยนะครับอ่ะ1 2 3นี่นะครับหน้าตาของเจ้า takumi Sen 8 นะครับสมาชิกใหม่ของที่บ้านนะครับผม รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมซื้อด้วยเงินของผมเองมานะครับอยากได้รองเท้าคู่นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอยากลองนะครับว่าตัวโฟม Lightstrike Pro เวลา น้อยลงแล้วกว่า Adios Pro 2 เนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับส่วนของ Upper นะครับ Upper อันนี้ผมตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็น Celemesh 2.0 นะแต่ไม่ใช่นะมันก็คือเหมือนเป็นผ้าเป็นหน้าผ้าที่เป็นผ้าปกตินะครับคิดว่าน่าจะเป็นคนละวัสดุกับเจ้า Celemesh 2.0 นะครับแต่เขาก็จะทำมาเป็นรูๆนะ เป็นรูๆแบบเนี้ย นะครับ แต่ก็จะมีส่วนที่แบบมันมองเห็นด้านในอยู่บ้างนะครับส่วนเนี้ยเหมือนเนื้อมันไม่เหมือนกันทุกชิ้นนะครับ มันจะไม่เหมือนของ Adios Pro 2 อันนี้ เอามาให้ดูด้วย Adios Pro 2 ก็จะเป็นแบบบางๆนะครับเป็น Celemesh 2.0 นะแต่คิดว่าอันเนี้ยไม่น่าจะใช่ตัว Celemesh 2.0 นะครับ แต่ก็ยังดูมีความโปร่งอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลองใส่ดูนะครับว่า ระบายอากาศดีไหมแล้วก็อมน้ำไหมอะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับรองเท้า Adidas เนี่ยทุกๆคู่ที่ผมมีนะตอนนี้เขาก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบบางๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่แล้วมันจะเบาเท้านะแต่มันอาจจะแบบไม่ได้นุ่มเท้ามากขนาดนั้นจะมีส่วนที่นุ่มๆอยู่ตรงแค่ตรงเนี้ยนิดๆนะครับนิดเดียวเท่านั้นนอกนั้นเป็นวัสดุที่บางๆหมดเลยนะครับ เรื่องความเบาเท้าเนี่ยผมว่าเบาเท้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็บ้าน Adidas เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยชินกับระบบการทำ sling launch ของเขานะครับตรงเนี้ย ที่แบบ มันจะล็อกข้อเท้ายังไม่ค่อยชินกับของเขาเท่าไหร่ก็เลยรอบนี้ก็เลยสั่งเท้าไซส์ที่เล็กลงมาหน่อยนิดนึงนะครับกว่าตัว Adios Pro 2 นะเดี๋ยวลองดูว่ามันกระชับไหมแต่เชื่อว่านะกระชับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นลิ้นบางๆนะครับบางอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารัดลงไปแล้วเนี่ยเชื่อว่าน่าจะพอกระชับแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบ นุ่มๆรู้สึกเวลานุ่มเท้าเวลาเรารัดแน่นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้มีรูรัด แบบรันลูปเป็นรูสุดท้ายนะครับก็เชื่อว่าน่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีเลยแหละก็เชือก ยาวประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง midsole อย่างที่ผมสนใจก็คือเขามีโฟม Light Strike Pro นะครับ Light Strike Pro ตัวนี้ที่เป็นมีความนุ่ม มีความเด้ง เท่าที่เคยวิ่ง Adidas มานะก็คือตัวนี้ Light Strike Pro แล้วก็จะมีตัว Energy Rod อันนี้ก็จะทำเป็นสีชมพูเนี่ยนะครับเป็นเหมือนแท่งคาร์บอนแทนแผ่นคาร์บอนนะครับยางที่เขาให้ใส่เข้ามาในรุ่นนี้นะครับเป็นยาง Continental นะครับก็จะมีลักษณะการวางยางแบบเนี้ย นะครับ ก็เชื่อว่ายึดเกาะดีอยู่แล้วนะครับตัวยาง Continental นะครับ เรื่องของอายุการใช้งานผมก็เชื่อว่าดีนะครับเพราะว่าทุกๆคู่ที่ผมมีไม่ว่าจะเป็น Adios Pro 2 หรือตัว Prime X เนี่ย ยึดเกาะดีอายุการใช้งานดีนะครับเรื่องอายุการใช้งานหายห่วงเลยนะครับกับยางรุ่นนี้นะครับส่วนสิ่งที่สงสัยอยากจะไปวิ่งและอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับเวลา มี drop ที่ต่ำกว่าตัว Adios Pro 2 นะครับตัวเนี้ย เขาบอกว่ามีเป็น drop รองเท้า drop 6 นะครับด้านหลังอยู่ที่ 33มิลลิเมตรนะแล้วก็ด้านหน้าอยู่ที่ 27มิลลิเมตร drop 6 นะครับเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับกลัวมัน firm อยู่เหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่าจะเป็นรองเท้าที่ผมจะเอาไว้วิ่งระยะ 5 โล 10 โล และ 21 โลได้นะเห็นเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับพูดถึงการวิ่งยาวๆนะครับผมเพิ่งไปร่วมกิจกรรมวิ่ง Virtual Run กับทางกลุ่ม อัลต้าพลังผักนะครับอยู่ในทีมของคุณเอกอัลต้าพลังผักมาด้วยนะครับกิจกรรมที่เรียกว่าอีแต่อัลต้าท้าพลังผักนะครับก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมอยู่ในทีมคุณเอกอัลต้าพลังผักขอบคุณมากๆนะครับที่ได้เชิญเข้ามาร่วมในทีมนะครับถือว่าไป ร่วมสะสมระยะเล็กๆน้อยๆนะครับทีมคุณเอกอัลต้าพลังผักเนี่ยก็จะมีหลายๆคนนะครับที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่ม Runner Journey โค้ชฮอนด้าพี่ตังนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆท่านนะครับมีคุณพัฒ Where to Run อีกด้วยนะครับก็จะมีหลายๆคนผมก็เข้าไปเหมือนเป็นตัวแถมเขานะ <laughs> ไปร่วมสะสมระยะกับเขาด้วยสนุกๆนะครับก็จะมีโอกาสได้สะสมระยะไปบ้างระหว่างที่ซ้อมอยู่ก็สะสมเก็บเข้าไปนะครับพี่คนที่ชนะเลิศนะครับของทีมอัลต้าพลังผักเนี่ยเขาวิ่งได้ 1,200 กิโลนะครับใช้เวลาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาจนถึงสิ้นเดือนมีนาแค่ 26 วันนะครับวิ่งไป 1,200 กว่ากิโลนะครับชื่อพี่ ภาคภูมินะครับรหัส VP 58548 นะครับผมโหวิ่งสุดๆมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีพี่ที่รู้จักกันอีกคนนึงนะครับชื่อพี่ยานินนะครับพี่คนนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะ วิ่งได้ 1,000 กิโลเลยนะครับ วิ่งเยอะมากนะครับพี่ยานินนะครับเก่งมากๆนะครับแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับ พี่ปักโจ๊กผมเรียกเขาพี่หมดเลยนะ พี่ปักโจ๊กนะครับวิ่งระยะที่ได้เนี่ยได้ 888.88 กิโลด้วย <laughs> ตั้งใจปั้นกิโลเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับขอบคุณที่ให้รูปมานะครับ แต่ละคนในกิจกรรมนี้วิ่งกันเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะซ้อมแล้วเดี๋ยวจะไปร่วมสะสมระยะอีกทีนะฮะจะเป็นปีหน้านะแต่อย่างที่บอกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลองในระยะประมาณ5โล10โลและ21โลดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv ด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้าคู่นี้นะครับแล้ววิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas Adizero Takumi Sen 8 เนี่ยคิดว่าระยะเขาสามารถวิ่งได้เกิน 21 โลหรือเปล่านะครับยังไงฝากพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับโดยเฉพาะคนที่เคยใช้รุ่นนี้อยู่นะครับว่าสามารถวิ่งเลยระยะ half ได้หรือเปล่านะครับผม อย่างนั้นประมาณนี้โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับยังไงสามารถตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับผมอย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ